น้องสิย้อนเข้ามาอย่าสวยไปหน้าไปไอ้มาอ่อนเนื้อซอ ไปหาฟอนฟังลำมองมวนไปหาฟอนฟังลำมองมวนให้สุขเลื่อนลอยให้สุขเลื่อนลอยได้พอแล้วผ่านเลยของเขาเอ้ยเจ้าเอ้ยโอ้เอาสลิงใจคะนึงว่าโดดโดดลดพอเลย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปสาวงามดอกไม่สวยก็ทำแบบนี้ ความฮักมันไม่โอเคก่อนสิเพแต่เธอไม่ทำหัวใจเธอเธอดีจะตายเธอเธอดีจะตายสิลงไอ้แต่ใจมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนโซดาดินน้ำลายมันเมื่อยโซดาดินน้ำลายมันเมื่อยบอกตัวเองอยู่เรื่อยบอกตัวเองอยู่เรื่อยพงบ่แก่ใจว่าแล้วได้แล้วได้เสียยังนั่งเดินไปเผชิญความจริงในเรื่องเศร้าๆ เป็นแฟน เป็นตำแหน่งแฟนเก่าถึงบ่มีเขาก็บ่แค่เสร็จแล้วยกใจ ไปให้เบิดซะแนวเลิกแล้วพอแล้วแฟนเก่าเช่นเราไม่ ตาย ไปสายไปดีเด้อพี่ไปสายไปดีเด้อพี่น้องยืนมองนี่น้องยืนมองนี่ในวันที่สมใจตำแหน่งก็เป็นแฟนเก่า เพียงยิ้มเบาๆโอเค เด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีน้ำด้วยค่ะ
เป็นการ ทดสอบระบบเสียงนะครับของทีมงาน โดยน้องอุ๋งอิงอ่ะ
วันนี้ไลฟ์ไม่ได้ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ
เรียนเชิญค่ะคุณหญิงค่ะ
ทั้งพี่ท่านนั้นนะวันนี้เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ หลังเวทีตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่
ไปกันหลังไปเจอหลังเวทีครับ
ทาง คณะกรรมการผู้จัดงานซึ่งงานมื้อนี้นะครับจัดเตรียมกันมาเป็นปีแล้วพี่น้องทั้งบ้านขวาวทั้งสองหมู่นะครับหมู่8กับหมู่9เพื่อนในยางหาพี่หาน้องนะครับรวม2 เดือน
คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ
ยังบอกบุญทั้งบ้านไกลบ้านไกล ตอนนี้ก็ได้มือได้เว้นแล้วนะครับเป็นงานฉลองศาลาการประเรียนพี่น้องเขามาหอดมาถึงนี่แล้วเฮ็ดบุญกันแล้วไป เฮ็ดบุญกันแล้วตีครับวันที่8เนาะมือวันที่ 8เสาร์วันที่ 8 ครับเรียนเชิญน้องสู่ผู้สุคนครับร่วมถวายศาลาหลังใหญ่ๆนี่นะครับเข้าสู่
นี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับนั่งหน้า วัยรุ่นนั่งหน้านะ
พระพุทธศาสนาเพื่อที่ทางพุทธศาสนิกชนครับอุบาสกอุบาสิกาเพิ่นสิได้เป็นสถานที่
นี่
เหตุบุญเหตุกุศลต่อไปครับรับแขกรับปู่รับคนนะครับและทำพิธีกรรมทางศาสนา
อันนี้เขาเรียกวัยรุ่นนั่งหน้าลำโพงครับ
วันเสาร์วันที่ 8ขันชื่อว่าผิดเด้เป็นงานใหญ่ครับพี่น้องครับฝากไว้กับพี่กับน้องมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่มีการเฉลิมฉลองส่วนมื้ออื่นได้ยินข่าวว่ามีหมอลำเนาะช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับไปยังทางเจ้าภาพนะครับโดยวันนี้เป็นเจ้าภาพหลักเป็นผู้ว่าจ้างนะครับเรียนเชิญท่านกำนันหนูกรแห้งนะครับขึ้นสู่บนเวทีนะครับกำนันตำบลเหล่าเมื่อนี้ที่ว่าเป็นการฉลองกำนันใหม่นับนะครับขอเสียงปรบมือท่านกำนันด้วยนะครับ
เลี้ยงคนด้วยนะ วันนี้คนเยอะนะครับบ้านขวาวนะครับบ้านขวาวโกสุมพิสัยนะครับ นะ
มาถึงแล้วนะครับท่านกำนันหมูกรเทียนแย่งกำนันไข่ผู้ใหญ่ชันยุทธนะครับศรีปุยเดชอันนี้ อาจจากทางบ้านเขาเข้าเจ้าภาพหลักนะครับเมื่อมาสิเดียวก็เหมือนเดิมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกท่านเทียนวิ่งมากนะครับพร้อมท่านรองตองนะครับแต่ท่านรองอาขึ้นสู้บนเวทีเลยผมก็ลืมเสือในบริยุบาลโดนนะครับ เรียนเชิญทางเจ้าหน้าที่นะครับทางท่านสารวัตรนะครับกับทางสพเราเพื่อจะ
ไปไหนเราอะ
ฮะ
ให้ท่านผู้ใหญ่
ไปไหนเราอะ
ท่านผู้เป็นผู้แนะนำ
นู่นไง
ไม่มี
แขกว่ามือนี้
เน็ต
อันนี้ไงเรา
ผู้ใหญ่บ้าน ผมไม่ได้อยู่หลายมือแล้ว
วีโอแล้วกัน
ทีนี้ดีนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ทำหน้าที่ต่อครับ
เอาไม่มีเน็ตวันนี้ต้องขอโทษขออภัย
ครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับบอสสวัสดีครับ
<chuckles>
วันนี้เราก็ ไม่มีเน็ตครับ ไป บอกผู้ใด ยินข่าวว่าเหยียบมาบอกพี่น้อง ยินข่าวเหยียบมาบ้านไหน เจ้าที่ผู้ใหญ่บ้านไปเปิดให้ ผมคงสีว่าไปเหยียบ มัน ว่าไม่ผมไปปล่อยไปบ่ เป็นปีเหี่ยวไว้อยู่รอทางรถไฟ ผมทางรถไฟผมนอนแล้ว
เดี๋ยวพายลูกไปจอนเบิ่งก่อน พายหน่อยแม่ พายลูก
<laughs>
เอาอุตส่าห์ถ่ายคลิป วันนี้บอกได้เลยว่าวันดูพอตายอย่างเกียดเลยวันนี้
ครับ
ลงไลกันลงไลไม่มีสัญญาณ อยู่ในกรุงเทพเขาจะพูดว่าซัดแห่ซัดแห่ ออกมาต่างจังหวัดเงียบ
วันนี้เน็ตไม่ดีนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะ
คลิปนี้ได้ฟังเพลงลูกสาวเป็นเอาก็มีใจดีอย่างน้อยก็ได้
ใช่ได้ฟังเสียงโอเคแล้วครับ
อย่างน้อยก็ได้อัด
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายครับ
เนี่ยตรงเนี่ยตรงสุดเต็นท์เนี่ยแล้วเลี้ยวขวาครับ
สุดเต้นใหญ่
เนี่ยครับสุดเต็นท์ใหญ่แล้วเลี้ยวขวาตรงหน้ารถนะครับ
แม่หน่อยได้ไปประตูน้ำบ่มื้อนี่
โอ้ได้นอนไปสันนี้
ฮ้อนฮ้อน
วันนี้อากาศร้อนนะ
โอ้ยของพ่อบีได้เปิดพัดลมนอนเนาะของพี่หมอนบ่มีพัดลม ง่ายสองห้องตากแดดไปจื้อๆห่อนกับเก่า ง่ายไปอยู่พุ่นน่ะฟังบัตร
ครับคลิปนี้ครับเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
ครับ
ครับผมอะไรคลิปอะไร
ของผมเหลืออีก2 นาที
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้า คลิปหน้าครับคลิปนี้ มือนี้ขอโทษขออภัยไม่มีสัญญาณเน็ตจริงๆมีหอดเสาเลยอยู่นี่
ครับผมวันนี้เอาแบบ <laughs>
เดี๋ยวเต็มตู้อยู่เพราะว่าทูไม่ได้เติมเงินไงลืมไป
คือตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจกับพี่ธนดลอยู่สองคนนะครับ
1,200
ว่าจะซื้อเสาแบบมาติดหลังคารถแล้วก็
เออนะไม่พูดถึงนะ
ใช่
นะเอาเสามาติดของเราดีกว่านะ
ใช่
เสาดูอากาศอะ
ไปไหนจะได้ใช้ได้ทุกที่เลย
เออคลิปนี้มันจะมีครับผม
แต่มาเดียวยังไม่ดี
ถ้าไทยรถผมมันเลี้ยวซ้ายครับ
มีอันมองกันเขาตัวเอาบ้านพักคู่ที่มันล่างๆน่ะที่มันเปิดไฟอะของน้ำดีอยู่ข้างล่าง เป็นชักโครกความ
กินขนมหวานเขาเราเอาทัวมาให้ บ่หวานอันนี้มันบ่หวาน
แล้วเหรอแล้วยากกันไป
ขอตังค์ซื้อน้ำหน่อยมาสั่ง
ซื้อมาทางไว้ซื้อแม่
โอเคครับผมคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอบดึกๆจะไปถ่ายตอนช่วงคอนเสิร์ตต่อแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนยานมันเพื่อนนานเอาไปเลย หาเจียงไปเลย
วันนี้มาแทนเหรอ ไปไหนมา
กำลังจะไปเปลี่ยนชุด
อ๋อเพิ่งมาเหรอ มาแทน มาแทน
ไม่ใช่มาแทนมาช่วย
มาช่วยโอเค
บอสอยู่ไหน
บอสที่เห็นเดินอยู่
เดี๋ยว stop ได้ไหม
แล้ว
ใส่รูป
โอเค
จ้าแม่